ถึงตาคุณแบนแล้ว
สาดกันมันยันวาง
เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เดี๋ยวจะได้เห็นว่ากรงเล็บของฉันคมแค่ไหน ฮะ คนอ่อนแอเท่านั้นแหละที่ต้องหวังพึ่งแต่คนอื่น
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ย่าฮะเอาละไปกันเลย เจ๋ง มังกรฟาดฟัน
Dragon and Slayer have appeared.
ต้องการกำลังเสริม
Slayer has been defeated.
ฉีกให้เป็นชิ้นๆ
Dragon has been defeated.
พร้อมแล้วหืมไหนใครอยากลองบ้าง
แย่ง buff ฟ้าศัตรูเลย โจมตี
First blood! You have defeated an enemy.
กรงเล็บมังกร
An enemy has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่ว่ายังไง ฉันจะต้องตามหาแม่ให้เจอ ฉีกให้เป็นชิ้นๆ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. You have been defeated. An enemy has been defeated.
จะเป็นศัตรูกับฉันเหรอ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
คิดผิดซะ แล้ว
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ทาจิเหรอ เจ้าหมอนั่นเอาแต่บ่นอะไรไม่รู้เรื่อง
โจมตี โจมตี ฉี
You have defeated an enemy.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Ultimate.
รวมตัว ต้องการกำลัง เสริม
An enemy has been defeated.
คนอ่อนแอเท่านั้นแหละที่ต้องหวังพึ่งแต่คนอื่น
Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลนกลางของเราถูก
ฉีกให้เป็นชิ้นๆ
โจมตี
Your team has destroyed a tower. Onslaught.
Dragon has been defeated.
มังกร กรงเล็บฉันพร้อมแล้ว ไหนใครอยากลองบ้าง ย่าฮะเอาละไปกันเลย เจ๋ง
Bloodbath.
ทาจิเหรอ เจ้าหมอนั่นเอาแต่บ่นอะไรไม่รู้เรื่อง
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ฉีกให้เป็นชิ้นๆ ย่าฮะเอาละไปกันเลย เจ๋ง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่ว่ายังไง ฉันจะต้องตามหาแม่ให้เจอ ยังไม่จบแค่นี้หรอก
You have been defeated.
คอย
An enemy has been defeated.
ดู ได้ เลย
Dominating.
ป้อมเลน
An enemy has been defeated.
Dark ของ เราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
ย่าฮะเอาละไปกันเลย เจ๋ง
Dark Slayer ยังไม่เกิด
พลังมังกร
Dragon and Slayer have evolved.
ย่า เอาละ
Legendary!
ไปกันเล
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ย เจ๋ง คนอ่อนแอเท่านั้นแหละที่ต้องหวังพึ่งแต่คนอื่น
Legendary! Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. Legendary!
Double kill!
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
คนอ่อนแอเท่านั้นแหละที่ต้องหวังพึ่งแต่คนอื่น ยับไปซะ
Ultimate! You have defeated an enemy! Your team has destroyed a tower.
ฉีกให้เป็นชิ้นๆ พลังมังกร
Your team has destroyed a tower.
คนอ่อนแอเท่านั้นแหละที่ต้องหวังพึ่งแต่คนอื่น
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. Legendary. You have been defeated. Onslaught. Double kill. Enemy double kill.
จะเป็นศัตรูกับฉันเหรอ
ป้อมเลนกลางของเรา
Your tower
คิด
ถูก
has been
ผิดซะ
โจมตี
destroyed.
แล้ว ย่าฮะเอาละไปกันเลย เจ๋ง
ป้อมเลน มังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. Shut down. An enemy has been defeated.
ฉีกให้เป็นชิ้นๆ ขนมนี่สำหรับไอริ อยากให้เฉยๆ ไม่มีอะไรหรอกนะ พลังมังก
An enemy has been defeated.
ร คนอ่อนแอเท่านั้นแหละที่ต้องหวังพึ่งแต่คนอื่น
You have been defeated. Enemy double kill. Enemy ultimate. Shut down.
Terrible shame.
Ultimate.
จะเป็นศัตรูกับฉันเหรอ
Double kill.
คิดผิดซะแล้ว มังกรฟาดฟัน บ๊ายบาย
An enemy has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โจมตีบ้านศัตรูเลย
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy.
กรงเล็บมังกร
Bloodbath. Shut down. An enemy has been defeated.
ยับไป
An enemy has been defeated. Victory!